วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องโรงสีข้าวนะครับ หลายท่านโทรมาคุยกัน บอกว่าที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวข้าวที่มีอะไรบ้างหลักสูตร ผมก็จะมาเล่าให้ฟังรุ่นละประมาณ 18-20 ท่านนะครับ คือหนึ่งนะครับ เราเริ่มตั้งแต่เอาข้าวเปลือกมาเนี่ยวัดความชื้น คัดเปอร์เซ็นต์ กระเทาะ ตีราคา คำนวณราคาสำหรับการเสนอซื้อ เราเรียกว่าตรวจสอบคุณภาพข้าวเปลือก ได้ความชื้นแล้ว ต่อมาก็ไปอบครับ อบข้าวเปลือก วิธีอบข้าวเปลือกให้ได้ดี ข้าวเปลือกอบมีสองอย่างนะครับ หลายท่านคิดว่าอบข้าวเปลือกก็คืออบข้าวเปลือก มันไม่ใช่ครับ อบเพื่อไปสีอย่างโรงสีขนาดใหญ่เนี่ย นั่นอบให้แห้งเพื่อไปสีครับ ถูกต้องครับ แต่อบแล้วใช้ความร้อนตามที่เขาระบุนะครับ คราวนี้ของเราเนี่ยเราจะสอนการอบ การอบเพื่อจะใช้เป็นข้าวปลูกหรือพันธุ์ข้าวนะครับ เราเรียกว่าตู้อบความร้อนต่ำครับเรามี automatic ควบคุมความร้อนในห้อง burner ว่า 90 บวกลบ แล้วห้อง chamber เนี่ย 50 ลบ อย่างนี้แหละครับ และข้าวเรา flow ตลอด ข้าวออกมาแล้วเนี่ยแห้งสนิท ออกมาแล้วเย็นแล้วครับ หลังจากเราได้ความชื้นที่ 13 12 13 เนี่ย แล้วก็หยุดปิด off ความร้อน ให้เครื่องเนี่ยหมุนวนหนึ่งหรือสองรอบ ข้าวออกมาก็จะเป็นอุณหภูมิธรรมชาติเลยครับ นั่นแหละครับ เอาไปเพาะปลูก ไปคัดเป็นข้าวปลูก ไปเข้ากระบวนการข้าวปลูกได้ เพราะว่ายิวเนี่ยมันไม่ตายครับ อันนี้หลายท่านก็รู้ครับ ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ว่าตู้อบบางรุ่นเนี่ยมันควบคุมอุณหภูมิไม่ได้ แล้วของเราเนี่ยมีตัดต่ออัตโนมัติ เช่นความร้อนถึงปุ๊บ solenoid valve จะปิดแต่ผมใช้แก๊สนะครับ ก๊าซหุงต้ม แล้วมาแปลงมาใส่เป็นอินฟราเรด หลายท่านถามว่าอินฟราเรดคืออะไร อินฟราเรดคือคลื่นความร้อน ซึ่งไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน นั่นแหละครับ มาใช้กับข้าวปลูกได้จริงๆ แล้วก็ตัดความร้อนสูงตัดในห้อง burner พอห้อง chamber เราข้าวเริ่มแห้ง ก็ใช้ก๊าซน้อยลง แล้วก็ลดปริมาณก๊าซนะครับ อย่างนี้แหละครับ ประหยัดครับ แล้วได้ผลจริงๆ หลายท่านบอกนี่ดิต้องอย่างนี้ถ้าอบข้าวปลูกนะเราเน้นเรื่องทำพันธุ์ข้าวนะครับเนี่ยสองแล้วนะแล้วก็สามที่สำคัญที่สุดเถ้าแก่โรงสี ผู้บริหารโรงสีหลายท่านนะครับมาด้วยตัวเองเลย เพราะเรามีคอร์สอันนี้ครับเป็นเรียกว่ามาตรฐานข้าวไทย ซึ่งหลายท่านไม่รู้นะครับว่าไอ้ข้าวร้อยเนี่ยร้อยชั้นหนึ่งร้อยชั้นสองข้าวห้าข้าว15ข้าว25อะไรเนี่ยนะครับ มันประกอบด้วยข้าวสารเนี่ยขนาดไหน6 มิล 5.5 5 มิลกี่เมล็ด ถึงจะผ่านมาตรฐาน ครับบางทีเราผสมไปนะเราจัดว่าข้าวร้อยเราก็ร้อยไปถึงปุ๊บก็บอกไม่ผ่านเสียเซลล์เลย จริงๆอ่ะข้าวเราอ่ะผ่านแต่ว่าส่วนผสมไม่เหมือน เราก็แถมไป ถ้าพอเราส่วนผสมขาดปุ๊บเขาตีกลับเลย นี่แหละครับอันนี้เป็นวิชาที่เราสอนเป็น priority เลยครับเป็นเรื่องสำคัญเลยอันนี้แหละครับเป็นวิชาที่ต้องรู้นะไม่ใช่ควรรู้ต้องรู้เลยในถ้าเป็นพ่อค้าข้าวสารอย่างเราไปดูข้าวถุงในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายนะครับเขาเขียนว่าข้าวร้อยข้าว 100% นั่นร้อยจริงหรือเปล่าเรารู้เลยร้อยจริง แล้วพอเราได้เรารู้จริงเราทำได้จริงผสมได้เราก็ได้ต้นทุนที่ดีนะครับส่งออกก็ได้ขายในตลาดก็ไม่อายใครนี่แหละครับคือเคล็ดลับในการเรียนนะจากข้าวเปลือกเมื่อกี้อบแล้วมาข้าวสารเมื่อกี้เรื่องมาตรฐานข้าวไทยแล้วก็ไปโรงสีการสีข้าวเคล็ดลับในร้านสีมีเยอะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆมาพูดเครื่องกระเทาะทำงานอย่างไรตู้วินทำงานอย่างไรตะแกรงโยกทำงานอย่างไรขัดขาว1 2 3ขัดมันอีกบางคน1บางคน2ตะแกรงเหลี่ยมคัดเปอร์เซ็นต์คัดเปอร์เซ็นต์คืออะไรตะแกรงกลมนะถังสต็อกข้าวสารเพื่อจะ mixing คือผสมให้ได้มาตรฐานเหล่านี้แหละครับเป็นวิชาการซึ่งรับรองเลยว่าเราสอนครบและมาเรียนแล้วจะประทับใจทุกท่านที่มาเรียนแล้วเนี่ยเวลานี้เรียนสอนไป10 รุ่นแล้วนะครับบอกว่าวิชาการนี้สุดยอดแล้วก็ไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนดีมากแต่ที่ดีกว่านั้นเขาบอกเลยรู้อะไรไม่สู้รู้จักกันคือเชียงรายรู้จักกับนครปฐมสุพรรณเพชรบุรีเพชรบุรีกับ ชลบุรีรู้จักกันครับ อีสาน สุรินทร์ ศรีสะเกษ อย่างนี้แหละครับ นี่แหละครับเป็นเครือข่าย ซึ่งได้ติดต่อเนื่องกัน คนหนึ่งมีโรงสีอยากจะมีข้าวเปลือก คนมีข้าวเปลือกอยากจะขายโรงสี อะไรประมาณนี้แหละครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วตามผมมานะครับ เดี๋ยวมีภาค 2ครับ สวัสดีครับ